Yo what's up สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่หล่อเท่และสดใสทุกคนนะครับ พบกับผม Toxic Pro Player วันนี้เราอยู่กับคลิปสอนเล่นทุกตัวละครนะครับตอนนี้วันนี้เนี่ย เราได้อยู่กับช่วง How to Play ying นะครับ ซึ่ง วันนี้เนี่ยผมจะพาไปเล่นตัวละครที่มีชื่อว่า ying นะ เป็น Attacker นะ ตัวนี้เล่นสะดวกสบายง่ายๆนะ ก็เดี๋ยวพาไปดูกันว่าจะเล่นยังไง ก็ไปรับชมพร้อมกันได้เลยในส่วนของตัวละคร ying เนี่ยจะมีปืนหรืออุปกรณ์ก็ตามนี้นะ ก็อย่างแรกเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์อย่างเช่น ระเบิดแสงที่มีชื่อว่า Candela นะก็คือการที่ ปาระเบิดแสงออกไปที่เป็นลูกกลมๆนะครับจะทำการระเบิด ออกมา 5 ครั้งนะครับแล้วก็ สามารถเคาน์ดาวน์ได้จะมีหลอดเคาน์ดาวน์ให้เห็นอย่าง จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่มันจะอยู่ตรงนี้นะเป็นจุดตรงนี้นะครับก็จะมี 1 2 3 ประมาณ 3 วินะครับแล้วก็ปาออกไป ถ้าสมมติว่าอย่างแบบจุดเดียวเงี้ยเราสามารถปาให้มันกลิ้ง เพื่อให้มันครบระยะเวลา 3 จุดนี้ได้นะครับแล้วมันจะระเบิดทิ้งนะครับอย่างที่ผมจะเอาแปะไว้ดูนะ แล้วก็อย่างหนึ่งคือไอ้ Candela เนี่ยสามารถทำให้ Candela เนี่ยมันสามารถแปะกับ soft wall แล้วก็ไอ้นี่ได้นะครับก็คือ อะไรนะ barricade เออใช่ barricade ได้นะครับก็กดค้างไว้เดินเข้าไปใกล้ให้มันขึ้นเป็นรูปแบบมือยกขึ้นมาก่อนนะแล้วก็กดออกนะมันจะทำการแปะแล้วก็ระเบิดเข้าไปข้างในนะครับอันนี้มันใช้ง่าย ในส่วนของตัวผลของ Candela เนี่ยทำให้เกิดการแฟลชแบบรัวๆนะมันจะทำการแฟลชคุณ 5 ครั้งติดโดยที่คุณไม่สามารถทำอะไรได้นะ <laughs> เว้นแต่ว่าคุณจะเล่น Warden นะครับก็ระวังกันให้ดีนะมัน ฟังเสียงแฟลช ง่ายนะมันจะ เสียงมันจะ อีดมันก็ฟังง่ายนะCandela เนี่ยสามารถทำให้ แฟลชทั้งศัตรูกับเพื่อนได้นะก็เอาไปเล่นกันได้นะคุณจะเลือกระหว่างแฟลชเพื่อนหรือแฟลชศัตรูก็แล้วแต่คุณนะผมชอบแฟลชใส่เพื่อนนะมันฮาดี
โอ้
ใครแฟดไว้
<laughs> มองไม่เห็น
เหี้ย
อ๋อกูติดตัวยังไงวะ โอ้ยพอแล้วกูจะตายไอ้เหี้ยกูจะไปหาหมอตาแล้วเนี่ย
เฮ้ยเบียร์
ไอ้สัตว์ มาในส่วนของปืนเนี่ย ying จะมีปืนที่มีชื่อว่า T95 LSW นะเป็นLMG ขนาดย่อมนะก็ปืนนี้เนี่ยมันดีอย่างคือมัน ไม่ดีดมากแล้วก็มามันดีตรงที่มันมีกระสุนประมาณสัก 80 นัดนะปืนนี้ยิงสนุกกับบอยนี่แหละมันยิงแบบ คุณยิงทิ้งยิงขว้างได้อะยิงจนกว่าจะตายยังได้ยิงทั้งแบบยังได้อะ <laughs> ก็ไปใช้ได้นะปืนนี้ใช้ง่าย
เฮ้ยแฟดไอ้เบียร์ เย้
ในส่วนของปืนอีกปืนหนึ่งจะเป็นปืนลูกซองนะ มีชื่อว่าSIX 12 นะ เป็นลูกซองแบบ <coughs> Revolver Shotgun นะ ยิงแล้วก็สามารถยิงเป็น Full Auto ได้นะ ปัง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  แล้วก็ reload เป็น magazine นะ ปืนนี้ โอเคครับ เปิด hatch ได้ ยิงก็แรง ยิงทีกระจาย ผมบอกให้นี่แหละ
Smoke. Swapping mags. Lights on.
ต่อมาเป็นส่วนของปืนพกนะครับ หญิงจะมีปืนพกกระบอกเดียวเป็น Q929 นะ ปืนนี้มันยิงค่อนข้างจะเสถียรอยู่ระดับหนึ่งนะ แต่ว่าผมใช้ไปยิงกล้องซะส่วนใหญ่นะ แล้วก็ เวลาแบบปืนแม็กหมดก็หยิบมายิงนะ แต่นานๆทีนะถึงจะหยิบมายิงในส่วนของตัว gadget อันที่3มันจะมีเป็น Heartbeat นะ แล้วก็อีกอันคือ Smoke Grenade นะ ซึ่งผมแนะนำว่าในการที่จะ combo กับ Candela เนี่ยใช้เป็น Smoke Grenade ดีกว่านะ ก็คือเข้าไป Candela ปุ๊บ Smoke แล้วก็ Plant นะครับ ก็ easy แค่นั้นแหละก่อนจะจบเนี่ยผมจะพาไปดูตัวละครต่อจากหญิงนะว่าจะเป็นตัวละครอะไรก็ไปรับชมพร้อมกันได้เลยตัวละครต่อไปเนี่ยที่จะทำต่อจากหญิงก็ได้คือตัวละครที่มีชื่อว่าเลชั่นนะแต่ผมจะเรียกเขาว่าเจ็คนะครับก็ มันเรียกง่ายนะสำหรับผมแล้วก็เป็นการเหยียดคนจีนภายในตัวด้วยนะครับก็ ผมเรียกคนเดียวพอนะอย่าไปเรียกตามนะมันค่อนข้างจะเหยียดแต่ผมจะเรียกเจ็คนะครับก็ประมาณนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวกลับมาต่อกับคลิปเจ็คในตอนหน้านะว่าจะเป็นอย่างไรก็รับชมพร้อมกันในตอนหน้าได้เลยนะครับก็มันจะเล่นยังไงนะครับก็รอรับชมกัน โอเค สรุปการเล่นทั้งหมดของหญิงเนี่ยก็จะมีประมาณ นี้นะในการเล่นก็คือ ผมมองว่าถ้าอยากเล่นหญิงนะก็เป็นตัวละครฝั่งบุกที่เล่นแนวหน้าได้นะผมคิดว่าน่าจะเป็นงั้นนะก็ support เพื่อนได้ในส่วนที่อยากจะเข้า site แล้วก็ไม่มีตัวที่มันมี gadget ที่มันเหมาะกว่านี้นะก็ คุณเฟี้ยง Candela เข้าไปให้เพื่อนรอแป๊บหนึ่งในการที่มันระเบิดข้างในแล้วปา smoke เข้าไปก็ไป plant จบแค่นั้นนะครับก็มีประมาณนี้นะหญิงเล่นประมาณนี้ ก่อนจากกันไปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องผมด้วยแล้วกูอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาเจอกันในตอนหน้ากับการสอนเล่นเจ็คนะว่าจะเป็นอะไรก็ แล้วเจอกันในตอนหน้านะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย